สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ฝนตกแรงเด้อค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ ฝนตกตาดึกๆพู้นค่ะ นี่ก็คิดฮอดหลี่คือหยังนี่ค่ะ หลี่อยู่นานั่นค่ะ อยากไปยามปลาน้อ แต่ว่าฝนตกแรงโพดค่ะ คือสิไปบ่ได้ดอก แต่ว่าก็ได้ปลากินเด้อค่ะมื้อนี้ พ่อลุงค่ะที่เป็นพี่เขยของลุงกำนันเพิ่นเอาปลามาฝากจากหลี่ค่ะ เพิ่นไปยามมาได้หลายคักค่ะ นี่ก็เป็นปลาลูกคอกเด้อค่ะ แล้วก็เป็นปลาซิวหางแดงค่ะ แล้วก็สิมีปลาเข็งน้อยเด้อค่ะ หรือว่าปลาหมอของเรา แล้วก็เป็นปลาเข็งใหญ่ค่ะ แล้วก็ปลาข่อค่ะ ปลาข่อตัวกลางๆนี่ล่ะ แต่มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดหมกหม้อปลาลูกคอกกับปลาซิวค่ะ เฮ็ดแค่สองอย่างเนาะ อันดับแรกค่ะก็สิมาเตรียมตะไคร้ค่ะ เราก็สิซอยเป็นชิ้นน้อยๆเด้อค่ะ สิตำก็ได้เด้อค่ะ เฮ็ดเป็นเครื่องหมกเราเด้อค่ะ แล้วก็สิมีบักพริกสดค่ะ แล้วก็ใบผักอีตู่ แล้วก็ต้นหอมเราหั่นเป็นท่อน อันในหม้อนี่ก็สิมีใบผักกะแยงมานำเด้อค่ะ พ่อลุงเลาเอามาให้นำ อันดับแรกก็ใส่ตะไคร้ซอยลงไป แล้วก็ใส่บักพริกสดค่ะ บักพริกหน่วยเลยเด้อค่ะ ใบผักอีตู่ แล้วก็ต้นหอมค่ะ บัดนี้เราก็สิปรุงรสค่ะ มีผงชูรส ใส่น้ำปลาค่ะ ขาดบ่ได้น้ำปลาร้า นัวๆ นี่ก็คนให้เครื่องเข้ากันเด้อค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันกับโตปลาค่ะ หมกมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นแบบหมกหม้อเด้อค่ะ เอาขึ้นตั้งไฟอ่อนๆค่ะ จังหวะหมกหม้อปลาลูกคอกอยู่เราก็มาปรุงปลาซิวเนาะค่ะ ใส่เครื่องปรุงคือเก่าล่ะค่ะ มีตะไคร้บักพริกหน่วย ผักอีตู่ แล้วก็ปรุงรส ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปในปลาซิวเราเด้อค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ แต่คนเบาๆเด้อค่ะ ปลาซิวเพิ่นโตน้อยโตอ่อนเนาะค่ะ คันคนแรงเพิ่นสิเละเนาะ ยามหมกออกมาโตเพิ่นสิบ่งาม นี่ก็มาเบิ่งปลาลูกคอกเราค่ะ สุกพอดีค่ะ หอมห่วยๆ ปลาก็เรียงโตงาม หอมค่ะ หอมหอมหอมแบบลูกทุ่งเลย ปลาลูกคอกสุกแล้วเราก็เอาหม้อปลาซิวขึ้นตั้งค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆคือเก่า มาเบิ่งปลาลูกคอกเราค่ะ หอมเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ ตักเตรียมไว้ค่ะ ปลาซิวนี่เพิ่นก็สิสุกง่ายเด้อค่ะ มาเบิ่งหม้อหมกปลาซิวเราสุกคือกันเรียงตัวสวยค่ะ ระหว่างหมกเทิงปลาลูกคอกปลาซิวเราบ่ต้องไปคนเด้อค่ะ เพราะคันเพิ่นสิเละเนาะ ปล่อยให้เพิ่นค่อยๆสุกเองค่ะ นี่ตัวเพิ่นก็สิเรียงงามแบบนี้ค่ะ ปลาซิวก็สิมีความขมอำลำจักหน่อย อันนี้ก็เป็นปลาลูกคอก กับหมกหม้อปลาซิวเรามื้อนี้ อาหารป่าๆบ้านๆเราค่ะ มาจ้า มากินหมกปลาจากหลี่บ้านเรานำกันจ้า